Telos สอง นครใต้พิภพ อี พี สิบเอ็ด เสียงสะท้อนจากแอตแลนติส เมื่อศัตรูในวันวานกลายเป็นพันธมิตรผู้สร้างยุคทอง ในหน้าประวัติศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่ถูกลบเลือนไป มีเรื่องราวของสองอารยธรรมผู้ยิ่งใหญ่ที่เปรียบเสมือนขั้วตรงข้าม คือเลมูเรีย อารยธรรมที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งหัวใจ ความรัก และสัญชาตญาณ และแอตแลนติส อารยธรรมที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งสติปัญญา เทคโนโลยี และเหตุผล ความไม่สมดุลของทั้งสอง ได้นำไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ที่ทำให้ทั้งสองทวีปต้องจมลงสู่ใต้ผืนน้ำ และทิ้งไว้เพียงบาดแผลแห่งความขัดแย้ง ที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของมนุษยชาติ มานานนับหมื่นปี แต่บัดนี้ ณ ห้วงเวลาแห่งการตื่นรู้ครั้งยิ่งใหญ่ เสียงกระซิบแห่งการเยียวยาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ท่านอาดามาแห่งเทลอส ได้เปิดทางให้เราได้รับฟังเสียงจากกาลาทริล ตัวแทนจากนครโพสิต เมืองแห่งแสงห้ามิติ ที่ตั้งอยู่ใต้ที่ราบมาตูโกรซู ในประเทศบราซิล ที่นี่คือบ้านของชาวแอตแลนติสฝ่ายแสง ผู้ซึ่งรอดพ้นจากมหาภัยพิบัติครั้งนั้น และได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าที่สุด จากความผิดพลาดในอดีต การได้รับฟังเรื่องราวจากพวกเขาในครั้งนี้ คือเครื่องยืนยันอันทรงพลังว่า บาดแผลที่ลึกที่สุดนั้น สามารถเยียวยาได้ และความเป็นหนึ่งเดียว คือหนทางที่จะนำพาโลกของเราไปสู่ยุคทองอย่างแท้จริง บทเรียนจากความผิดพลาด เมื่อสติปัญญาปราศจากหัวใจ ชาวโพสิตได้แบ่งปันเรื่องราวความรุ่งเรืองและโศกนาฏกรรมของอารยธรรมแอตแลนติส ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและถ่อมตน พวกเขายอมรับว่าความผิดพลาดครั้งใหญ่ของบรรพบุรุษคือ การใช้เทคโนโลยีและพลังจิตที่สูงส่งไปในทางที่ผิด การมุ่งเน้นพัฒนาสติปัญญา Mental Body จนละเลยหัวใจ Emotional Body ได้นำไปสู่ความเย่อหยิ่ง การมองว่าตนเองเหนือกว่า และความปรารถนาที่จะควบคุมอารยธรรมอื่น ที่พวกเขาเห็นว่าด้อยกว่าในเชิงเหตุผล พลังที่ปราศจากความรัก พวกเขาพัฒนาเทคโนโลยีที่น่าทึ่ง แต่กลับขาดความรักและความเมตตาเป็นเครื่องกำกับ ซึ่งในที่สุดก็นำไปสู่การสร้างอาวุธที่ทำลายตนเอง สงครามที่ทำลายทั้งเลมูเรียและแอตแลนติส คือบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุด แต่มันก็ได้สอนบทเรียนอันล้ำค่าที่สุดให้แก่พวกเขาเช่นกัน นั่นคือความสำคัญของความสมดุล ระหว่างหัวใจและสติปัญญา ระหว่างความรักและพลังอำนาจ เครือข่ายอากาธา พันธมิตรแห่งแสงใต้พิภพ และสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือ กาลาทิวได้เปิดเผยว่า เทลอสและโพซิตไม่ใช่สองนครใต้พิภพเพียงแห่งเดียว แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายที่ใหญ่กว่านั้นมาก ที่เรียกว่า เครือข่ายอากาธา ซึ่งประกอบด้วยเมืองแห่งแสงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมือง ที่ตั้งอยู่ใต้เปลือกโลกทั่วทุกทวีป เมืองเหล่านี้คือบ้านของอารยธรรมโบราณต่างๆ ที่ได้เสด็จขึ้นสู่มิติที่สูงกว่า และบัดนี้พวกเขาทั้งหมดกำลังทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อช่วยเหลือมวลมนุษย์ และดาวเคราะห์โลกในกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ครั้งยิ่งใหญ่นี้ อดีตศัตรูได้กลายเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุด ความขัดแย้งระหว่างเลมูเรียและแอตแลนติสในอดีต ไม่ได้เกิดขึ้นแค่บนโลก แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของสงครามแห่งดวงดาวที่ดำเนินมาอย่างยาวนานในกาแล็กซีนี้ ระหว่างกลุ่มดาวนายพราน โอไรออน ตัวแทนแห่งเหตุผลและเทคโนโลยี และกลุ่มดาวซิริอัส ตัวแทนแห่งความรักและปัญญาโบราณ การที่ชาวเทลอส ตัวแทนฝ่ายเลมูเรียซิริอัส และชาวโพซิต ตัวแทนฝ่ายแอตแลนติสโอไรออน สามารถกลับมาร่วมมือกันด้วยความรักและความเข้าใจได้นั้น จึงเป็นสัญลักษณ์ของการเยียวยาความขัดแย้งในระดับจักรวาล และเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาทั้งกาแล็กซี่ไปสู่ยุคใหม่แห่งสันติสุข เราเคยเป็นศัตรูกันในอดีต แต่บัดนี้เราคือพี่น้องที่ทำงานร่วมกันในแสงสว่างแห่งความเป็นหนึ่งเดียว เราได้เรียนรู้แล้วว่า ความรักคือพลังที่แข็งแกร่งกว่าความขัดแย้งใดๆ บทสรุปส่งท้าย สู่ความเป็นหนึ่งเดียวในใจคุณ สารจากโพสิตคือ message แห่งการให้อภัย การเยียวยาและความเป็นหนึ่งเดียวที่ส่งตรงมาถึงพวกเราทุกคน มันสอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าอดีตจะเจ็บปวดเพียงใด เราทุกคนสามารถเลือกที่จะก้าวข้ามมัน และสร้างอนาคตที่เปี่ยมด้วยความรักและความร่วมมือได้เสมอ สงครามระหว่างเลมูเรียและแอตแลนติสยังคงดำเนินต่อไป แต่ไม่ได้อยู่ในโลกภายนอก มันกำลังเกิดขึ้น อยู่ภายในใจของเราทุกคน มันคือสงครามระหว่างหัวใจ เลมูเรีย และเหตุผล แอตแลนติสของเราเอง คุณมักจะใช้เหตุผลนำหน้าจนละเลยเสียงกระซิบจากหัวใจหรือไม่ แอตแลนติส หรือคุณมักจะใช้ความรู้สึกนำหน้าจนขาดการไตร่ตรองอย่างรอบคอบหรือไม่ เลมูเรีย ภารกิจของเราคือการเยียวยาสงครามภายในนี้ คือการสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นระหว่างพลังงานทั้งสองขั้วนี้ จงปลดปล่อยความขัดแย้งทั้งปวงที่อยู่ในใจของท่าน ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งกับผู้อื่นหรือกับตนเอง จงเรียนรู้ที่จะมองเห็นแสงสว่างในทุกผู้คนและทุกสถานการณ์ เพราะนั่นคือหนทางเดียวที่เราจะสามารถสร้างเลมูเรียยุคใหม่ได้ ที่ซึ่งทุกอารยธรรมสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติบนโลกใบเดียวกัน อนาคตของดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ได้อยู่ที่พวกเราในเทลอสหรือโพสิต แต่อยู่ที่การตัดสินใจของท่านบนพื้นโลก จงเลือกความเป็นหนึ่งเดียว แล้วท่านจะพบว่าพวกเราทุกคนคือครอบครัวเดียวกัน เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่ได้รับฟังเสียงสะท้อนจากอารยธรรมแอตแลนติสแล้ว คุณมองเห็นสงครามระหว่างหัวใจและเหตุผลภายในตัวคุณเองบ้างหรือไม่ครับ และในวันนี้ คุณจะเริ่มต้นสร้างสันติภาพและความสมดุล ให้เกิดขึ้นระหว่างพลังงานทั้งสองนี้ในชีวิตของคุณได้อย่างไรครับ
ลึกลงไปในใจ เหตุใดมันยังโหยหาเหมือนมีบางอย่าง ที่เลือนมาเนิ่นนานนานความเศร้าที่ไร้ชื่อ บาดแผลในวันวาน สะท้อนในวิญญาณ ที่ยังคงตามหา แต่แล้วก็ได้ยิน เสียงกระซิบในสายลม ใต้ภูผาที่รื่นรม มีใครเรียกฉันกลับไป เรายังคงรอที่นี่เทโลสไม่เคยเลยที่จะกลัวไม่เคยเลยที่จะไกล ค่ำคืนที่มืดมิดกำลังจะผ่านพ้นไปน้องพี่จงกลับใจ กลับสู่เลมูเรีย ในเมืองแห่งแสง ที่รักนำทางทุกสิ่งสรรพสัตว์อยู่นิ่ง เคียงข้างดังมิตรสหายบ้านเรือนดังแก้วใส ไร้ซึ่งความเสื่อมคลายคือโลกดังความหมายที่เราเคยฝันถึงภาพแผ่นดินที่จม ในคืนที่ดาวพร่างพรายเราจะเยียวยาใจ ที่เคยร้าวราน ยกจิตให้สูงขึ้น ข้ามผ่านม่านแห่งการเพื่อพบผ่านบ้าน ที่เราเรากลับไป เรายังคงรอที่นี่เทโลสไม่เคยเลยที่จะโกรธไม่เคยเลยที่จะไกล ค่ำคืนที่มืดมิดกำลังจะผ่านพ้นไปน้องพี่จงกลับใจ กลับสู่เลมูเรีย บอกเพลงวันลากลับกลายเป็นเพลงวันพบ ให้เราได้บรรจบ มิตรสหายที่จากลา เราคือครอบครัวเดียว ชั่ว นิรันดร์